Hi everyone, welcome to Crystal Tutor. วันนี้นะคะก็มาสรุปแกรมมาที่ชอบออกข้อสอบเข้าม .สี่ กันอีกแล้วนะคะ หัวข้อเรื่องที่ สิบเอ็ด แล้ว Subject Verb Agreement นั่นเองนะแน่นอนค่ะ Subject Verb Agreement มันก็คือประธานกับกริยานั่นแหละเนาะ เพราะว่า subject มันก็คือประธานใช่ไหม ส่วน verb ก็เป็นกริยา เพราะงั้นเรื่องของ subject verb agreement นะคะ ก็เป็นเรื่องของการที่ใช้ประธานกับกริยาให้มันสอดคล้องกันนั่นเองนะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ กริยาก็ใช้เป็นแบบเอกพจน์ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ กริยาก็ใช้เป็นแบบพหูพจน์ แค่นั้นเองเนาะ อย่างถ้าประธานเป็นเอกพจน์ กริยาก็ใช้เป็น is เนาะ ใช้เป็น does ใช้เป็น has กริยาเติม s es อะไรพวกนี้เนาะ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ กริยาก็เป็น are เป็น do เป็น have ไม่เติม s es อะไรพวกนี้เนาะ ก็แค่ใช้ให้มันเข้าคู่กันตาม tense ต่างๆ ที่เราเรียนกันไปใช่ไหมคะ ตั้งแต่สมัยประถมเนาะ หรือถ้าใครยังจำพวก tense ยังไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูวิดีโอที่ Teacher Grace สอนไว้แล้วเรื่อง tense ต่างๆ ที่ชอบออกข้อสอบเข้าม .สี่ นะคะ แค่นั้นแหละ มันควรจะง่ายถูกปะแค่นั้น แต่ข้อสอบมักจะไม่ง่ายแบบนั้นนะสิคะ เพราะมันเป็นข้อสอบเข้าม .สี่ ถูกปะเขาก็ชอบเอาพวกข้อยกเว้นต่างๆ มาออกนั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยว Teacher Grace จะมาสอนพวกข้อยกเว้นต่างๆ ในเรื่อง subject verb agreement ในวันนี้นั่นแหละ อย่างแรกค่ะ ชื่อโรคกับชื่อวิชานะคะ ถ้าประธานเป็นชื่อโรค อย่างเช่นประธานเป็น diabetes เนี้ย โรคเบาหวาน หรือประธานเป็น heart disease โรคหัวใจอย่างเงี้ยนะ หรือประธานเป็นวิชาชื่อวิชา เช่น math science English health เงี้ย วิชาสุขศึกษาเงี้ยนะคะ ถ้าประธานเป็นโรคหรือวิชากริยาจะใช้เป็นเอกพจน์ค่ะ ใช้เป็น verb เอกพจน์เนาะ ถ้า verb to be ก็ใช้เป็น is อะไรเงี้ย verb to do ใช้เป็น does อะไรแบบนี้นะคะกริยาเติม s es อะไรพวกนี้นะ เนี่ยถ้าประธานเป็นชื่อโรคหรือชื่อวิชานะคะกริยาใช้เป็นแบบเอกพจน์เนาะ เพราะว่ามันจับต้องไม่ได้ถูกปะอืมจับมานับเป็นชิ้นสองชิ้นสามชิ้นไม่ได้ เพราะงั้นมันนับไม่ได้ก็ใช้เป็นแบบเอกพจน์ไปนะ ต่อไปค่ะ ประธานที่เป็น gerund gerund คืออะไรใช่ปะเผื่อบางคนที่ยังไม่รู้ gerund ก็คือการทำกริยาให้กลายเป็นคำนาม โดยการเติม ing เข้าไปนะคะ เพราะงั้น gerund หน้าตาของมันก็คือ verb ing นั่นแหละเนาะ ing อะ swimming eating อะไรแบบนี้นะคะอืมก็เหมือนกับภาษาไทยอะอย่างคำว่ารักเนี้ยเป็นกริยาใช่ปะเป็นการกระทำรัก เติมคำว่าความเข้าไปเนาะภาษาไทยเราเติมคำว่าการหรือคำว่าความเข้าไปให้คำนั้นกลายเป็นคำนามถูกปะ ความรักเนี้ย เติมความเข้าไปข้างหน้ารักเป็นความรักนะก็กลายเป็นคำนามแล้ว จากรักที่เป็นกริยา ก็กลายเป็นความรักที่เป็นคำนามนะคะ ภาษาอังกฤษก็เหมือนกันค่ะ เติม ing เข้าไปนะ ก็กลายเป็นคำนาม อย่างเช่น swim swim แปลว่าแบบว่ายน้ำใช่ไหมเป็นกริยาการกระทำว่ายน้ำ swim เติม ing เข้าไปปึ้งเป็น swimming ก็แปลว่าการว่ายน้ำแทนแล้ว เป็นคำนามแทนแล้วนะคะ แบบนี้นะเนี่ยถ้าประธานเป็น gerund หรือพูดง่ายๆก็คือ verb ing อะนะคะกริยาจะใช้เป็น verb เอกพจน์ค่ะ ก็แน่นอนมันจับต้องไม่ได้ใช่ไหมการว่ายน้ำการกินการนอนอะไรพวกนี้ นับไม่ได้ก็ใช้เป็น verb เอกพจน์ไปนะคะ ต่อไปค่ะ each นะประธานที่มีการใช้ each every some นะ everybody everyone everything อะไรพวกนี้นะคะ some somebody someone something อะไรพวกนี้นะ any พวก anybody anyone anything no no จุดๆๆอะไรก็ว่าไปเนาะ no one nobody nothing อะไรก็ตามที่มีการใช้ no นะคะ none of another the other ถ้าประธานมีคำพวกนี้นะคะกริยาจะใช้เป็นเอกพจน์ทันทีค่ะ ถึงแม้ความหมายของมันจะเหมือนใช้เป็นพหูพจน์ก็ตามนะคะ โดยเฉพาะ every อันนี้เห็นบ่อยมากนะคะ หลายคนชอบพลาดตรงคำว่า every เพราะว่า every มันแปลว่าทุกๆ ใช่ไหม everybody everyone ทุกๆ คนเงี้ย everything ทุกสิ่งทุกอย่าง มันฟังดูเป็นพหูพจน์นี่นะ มันเยอะอ่ะ มันฟังดูเยอะใช่ไหมควรจะเป็นพหูพจน์ แต่มันเป็นข้อยกเว้นไงคะ ก็เลยต้องเป็น verb เอกพจน์นะคะ อันนี้ต้องจำไปนะ ประธานที่มีการใช้ every เราถือเป็นเอกพจน์ทันทีนะคะ หนูจำไว้ก็ได้ everyone everyone one คือหนึ่งใช่ปะเพราะงั้น everyone เป็นเอกพจน์ค่ะ ถึงแม้ความหมายมันจะเยอะก็ตามนะอาจจำไว้เนาะ ถ้าประธานเห็นคำพวกนี้ปุ๊บ ใช้ verb เอกพจน์เลยนะ ต่อไป a number of นะคะ กับ the number of อันนี้เป็นคู่ปรับกันนะคะ เพราะว่ามันใช้ไม่เหมือนกันเลยนะ ถึงแม้หน้าตามันจะคล้ายๆกัน ต่างกันแค่ข้างหน้า อันนี้เป็น a อันนี้เป็น the เนาะ a number of นะคะ จะใช้เป็น verb พหูพจน์ค่ะแปลกใจไหมปกติ a จะใช้กับคำนามเอกพจน์ใช่ปะ a pen ปากกาหนึ่งด้ามเงี้ย a cat แมวตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ใช้กลับกันค่ะ ถ้าเป็น a number นะ a number of จะใช้เป็น verb พหูพจน์ค่ะจำกลับกันไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ a number จะใช้เป็น verb พหูพจน์นะคะ ส่วน the number of แน่นอนมันเป็นคู่กับคู่ปรับกันถูกปะเพราะงั้น the number of ก็ใช้เป็น verb เอกพจน์แทนนะคะ อืม โอเค a number of ใช้เป็นกริยาพหูพจน์ แต่ the number of ใช้กริยาเป็นเอกพจน์นะคะ มันจะสลับกัน a กับ the เนาะ a แทนที่จะเป็นเอกพจน์ แต่ใช้เป็นพหูพจน์แทนนะคะ ส่วน the ก็ใช้เป็นเอกพจน์แทนนะจ๊ะ จำไว้ ต่อไปประธานที่เป็น one of นะคะ one of แปลว่าอะไร one คือหนึ่งใช่ไหม one of ก็แปลว่าหนึ่งใน หนึ่งในใจคุณหรือเปล่า เนาะหนึ่งในนะคะหนึ่งใน แน่นอนความหมายของมันคือหนึ่งในอะไรหลาย ๆ อย่างใช่ไหมเช่นแบบ one of those dolls one of those dolls หนึ่งในตุ๊กตาเหล่านั้นเนาะหรือ one of these books หนึ่งในหนังสือเหล่านี้นะคะคำว่าหนึ่งในคือหนึ่งในอะไรหลาย ๆ อย่างถูกปะหนึ่งในกลุ่มพวกนั้นหลาย ๆ อย่าง เพราะงั้นคำนามที่ตามมาข้างหลังก็ต้องเป็นคำนามพหูพจน์เนาะ those dolls these books นะคะ those pens อะไรพวกนี้เป็นคำนามพหูพจน์เนาะหนึ่งในอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าเวลาเราพูดว่า one of เนาะ one of those dolls เนี้ยหนึ่งในตุ๊กตาเหล่านั้น อย่างเช่น teacher Grace พูดว่า ฉันชอบหนึ่งในตุ๊กตาเหล่านั้นอะแสดงว่า teacher Grace ชอบตุ๊กตากี่ตัว ฉันชอบหนึ่งในตุ๊กตาเหล่านั้นอ่า teacher Grace ชอบตุ๊กตาแค่ตัวเดียวใช่ปะในนั้นนะคะ ในกองตุ๊กตานั้นอะ teacher Grace ชอบแค่ตัวเดียวหนึ่งในนั้น เพราะงั้นกริยาก็เลยใช้เป็นกริยาเอกพจน์ค่ะ เพราะว่าประธานหมายถึงจำนวนเดียวตัวเดียวอันเดียวนะอ่ะจำง่ายๆก็ได้ of นะคะ ประธานที่มีการใช้ of หนูสังเกตแค่ of ก็ได้ ถ้าประธานมีการใช้ of ประธานจะเป็นอะไรดูข้างหน้า of ค่ะ อย่างอันนี้ข้างหน้า of เป็น one ใช่ไหม one แปลว่าหนึ่งเพราะงั้นกริยาใช้เอกพจน์เลย แค่นั้นแหละ แต่ถ้าประธานข้างหน้า of เนาะ ถ้าข้างหน้า of เป็นพหูพจน์กริยาใช้เป็นพหูพจน์เลย แค่นั้นแหละ สังเกตดูง่ายๆหน้า of เป็นเอกหรือพหู verb ก็ใช้ตามนั้นเลยนะคะ ดูหน้า of อย่าไปดูข้างหลังนะ นะคะ ต้องดูข้างหน้า of อย่างเดียว โอเค โอเคจำไว้ one of นะคะหนึ่งใน ตามด้วยนามพหูพจน์ verb ใช้เป็นเอกพจน์นะคะ เพราะเราหมายถึงแค่หนึ่งในนั้นนะหนึ่งอ่าประธานที่เป็นพวกระยะทางค่ะ พวกกิโลเมตร miles อะไรพวกนี้ เวลา น้ำหนัก กิโลกรัม อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มิลลิลิตร อะไรอย่างงี้เนาะจำนวนเงินนะห้าบาทสิบบาทร้อยดอลลาร์ อะไรอย่างงี้นะ หรือพูดง่ายๆก็คือประธานที่เป็นพวกมาตราหน่วยวัด มาตราหน่วยชั่งต่างๆนะคะห้ากรัมสิบกิโลอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าประธานขึ้นมาเป็นมาตราหน่วยวัดหน่วยชั่งอะไรพวกนี้ กริยาจะใช้เป็นกริยาเอกพจน์ค่ะ เอกพจน์นะ เพราะว่าอะไร ถึงแม้ว่าอ่ะประธานขึ้นมาเป็น ห้า บาท สิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์อย่างเงี้ย มันแลดูเยอะใช่ปะ แต่มันก็เป็นแค่ตัวเลขในกระดาษค่ะลูก หนูสามารถจับตัวเลขพวกนั้นขึ้นมาหยิบจับขึ้นมาหยิบมากินมาอะไรอย่างนี้ได้ไหมสัมผัสก็ยังไม่ได้เลยนะคะ เพราะงั้นมันนับไม่ได้ มันเป็นแค่ตัวเลข เป็นค่าของตัวเลขต่างๆที่อยู่ในหน้ากระดาษ อยู่ในกระดาษอะเพราะงั้นก็ใช้เป็น verb เอกพจน์ค่ะ เพราะว่ามันจับต้องนับหยิบจับไม่ได้นะ โอเค มาตราต่างๆใช้เป็น verb เอกพจน์นะ ต่อไปค่ะ ประธานที่มีการใช้ the แล้วตามด้วย adjective เรียนไปแล้วเนาะ adjective นะคะ ถ้าใครจำไม่ได้ว่าคืออะไรก็ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอสรุปแกรมมาเรื่อง adjective ได้นะคะเนาะถ้า the ประธานมีการใช้ the แล้วตาม adjective จะแปลว่าพวกนะพวกจุดจุดจุดพวกอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ adjective ตรงเนี้ย เช่น the rich พวกคนรวยอย่างเงี้ย หรือ the poor พวกคนยากไร้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันแน่นอนประธานแปลว่าพวกใช่ปะพวกแสดงว่าน้อยหรือเยอะ เยอะใช่ปะมากกว่าสองแล้วที่เรารู้ เพราะงั้น verb ก็ใช้เป็น verb พหูพจน์ค่ะ อืม ใช้เป็น verb พหูพจน์แค่นั้นแหละ ต่อไปค่ะ ประธานที่มีการใช้ both and เชื่อมนะ เช่น both you and me ทั้งคุณและฉันเนี้ย หรือแบบ both Jane and Michael ทั้งเจนและไมเคิลแบบเนี้ย แสดงว่าประธานมีสองคนใช่ปะอืม ประธานมีการเชื่อมสองคน แสดงว่า verb ก็ต้องใช้เป็น verb พหูพจน์เนาะ ก็ปกติสองคนขึ้นไปก็ต้องใช้เป็นพหูพจน์อยู่แล้วนะคะ อันนี้น่าจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าบอกไปด้วยเผื่อบางคนไม่รู้นะ both and นะคะ อีกอย่าง both and ต้องใช้คู่กันเสมอ โอเค ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นของแถมนะคะ ที่เห็นชอบออกข้อสอบบ่อยมาก แต่ว่าทำไมส่วนใหญ่ไม่รู้ก็ไม่รู้นะคะทำไมคนส่วนใหญ่ไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน Teacher Grace ก็เลยมาสอนดีกว่านะ ประธานที่มีการใช้ with together with along with อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ เอาออกให้ teacher Grace หน่อย along with as well as in addition to นะคะะถ้าประธานมีคำพวกนี้เนาะ verb เนาะกริยาจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ให้ผันตามประธาน ตัว ข้างหน้าค่ะ อืม ผันตามประธานตัวข้างหน้าก็คือประธานที่อยู่ตรงนี้ค่ะ อืม ประธานที่อยู่ตรงนี้เลย ถ้าประธานที่อยู่ข้างหน้า with นะ together with อะไรอย่างเงี้ย ประธานที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้เป็นเอกพจน์กริยาก็ใช้เป็นกริยาเอกพจน์ค่ะ แต่ถ้าประธานที่อยู่ตรงข้างหน้าตรงเนี้ย เป็นพหูพจน์กริยาก็ใช้เป็นแบบพหูพจน์แค่นั้นแหละนะ ถ้ามีคำพวกนี้ดูประธานตัวข้างหน้าค่ะสำคัญมากห้ามดูข้างหลังเด็ดขาดนะคะ เพราะข้างหลังชอบเป็นตัวหลอกนะ ต้องดูประธานตัวข้างหน้านะคะ ต่อไป ประธานที่มีการใช้ either or neither nor อันนี้ไม่เกี่ยว ลบออกให้ teacher Grace หน่อย นะ หรือมีการใช้ not only but also นะคะ เนี่ยถ้าประธานมีการใช้คำพวกนี้เชื่อมนะคะในคำพวกนี้มันต้องอยู่คู่กันเสมอนะ either ก็ต้องใช้คู่กับ or นะคะ neither ก็ต้องใช้คู่กับ nor นะ หรือบางคนจะอ่านว่า either หรือ neither ก็ได้ แล้วแต่สำเนียงถูกทั้งคู่นะ not only จุดๆ but also จุดๆ อันนี้ not only but also ก็ต้องใช้คู่กันเสมอนะคะ เนี่ย ถ้าประธานมีการใช้คำพวกนี้เชื่อม verb จะใช้เป็นอะไรนะคะ ก็ให้ดูตาม ประธาน ตัว ข้างหลังค่ะ อืม ดูตามประธานตัวข้างหลังเลย ดูตรงไหน ตรงนี้ไง หลัง or หลัง nor หลัง but also นะคะ ถ้าประธานหลัง or หลัง nor หลัง but also ตรงเนี้ยเป็นเอกพจน์ กริยาก็ใช้เป็นแบบเอกพจน์ แต่ถ้าประธานที่อยู่ข้างหลัง or หลัง nor หลัง but also ตรงเนี้ยเป็นพหูพจน์ กริยาก็ใช้เป็นพหูพจน์นั่นเองนะคะ โอเค ถ้าคำพวกนี้ดูประธานตัวข้างหน้า ถ้าคำพวกนี้ดูประธานตัวข้างหลัง แค่นั้นแหละ จบนะคะ ไปจำมาให้ได้ แค่นั้นแหละนะจ๊ะ การบ้านนะ ต่อไปค่ะ นะ ทำข้อสอบกันบ้างดีกว่านะ เอาลองทำข้อสอบดูค่ะ สอบเข้าม .สี่ ในเรื่องของ subject verb agreement นะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูเฉลยกันในวิดีโอถัดไปค่ะ ว่าได้คะแนนกันเท่าไหร่ เดี๋ยวเจอกันค่ะ